ได้ในเวลาสิบห้านาฬิกา
ต่อไปเป็นพระบูนะครับ อ่า
ขบวนต่อไปเป็นขบวนโถพาพิธีพับปูนะคะ สำหรับขบวนใดที่ต้องการ sound check นะคะเพื่อที่จะไม่ให้ขัดข้องทางเทคนิคในระบบแสงสีเสียงนะคะ sound check ได้ที่ประลัมพิธี ซุ้มแสงเสียงนะคะ
ไหว้เจ้าพ่อนะครับ อ่าไหว้เจ้าพ่อก่อนทำการแสดงนะครับอ่า พระบูก็จะวาดหน้าด้วยเช่นกันนะครับ เอ็งกอเนี่ยต้องคู่กับพระบูอยู่แล้ว เด็กน้อยนะฮะเด็กน้อย
สำหรับท่านที่จะมากราบไหว้ องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ขุนแผนนะครับ ไม่ต้องซื้อธูปซื้อเทียนมานะครับ อ่า ไม่ต้องซื้อธูปซื้อเทียนมา นำพวงมาลัยดอกดาวเรือง นำมาลัยมะลิสด นำมาลัยกุหลาบครับแดง มาถวาย กราบไหว้องค์เจ้าพ่อเจ้าขุนแผนได้เลยนะครับ ครับนั่งคุกเข่า ครับอธิษฐาน
เป็นเด็กเล็กนะครับนะ ทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
อำนาจก่อนเอี่ยม จะใช้ไม้ไหม จะใช้ไม้ก็ตรงนี้แหละครับ นี่เป็นการแสดงของคณะพระบู
พระบูก็จะมีความเชื่อมโยงกับไอ้กอด้วยนะครับอ่า
ของเอกอชุดใหญ่นะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าองค์พระศาสสัมจันนะครับยังไม่ได้ตกแต่งหน้าอ่า ยังไม่ได้แต่งตัวเลยนะฮะแล้วก็ถูกปีศาจจับไป เห็นไหมฮะ
ครับสำหรับท่านที่ต้องการ อาจจะมากราบไหว้องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง ธูปเทียนไม่ต้องซื้อมานะครับ ขอให้ท่านนำ ดอกไม้ดอกดาวเรือง ดอกกุหลาบดอกมะลิก็ได้นะครับมาถวายองค์เจ้าพ่อแม่ชุมแสงของเรานะครับ และท่านที่ต้องการจะเข้าวัตถุมงคล ต่างๆของเจ้าพ่อเจ้าแม่ไปชมได้เลยนะครับไปชมได้เลย เดี๋ยวเวลาเจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้า เราจะมีการคัดเลือกคณะกรรมการชุดใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ โดยเราจะเสี่ยงทายให้เจ้าพ่อเจ้าแม่เป็นคนคัดเลือกนะครับ ในการเลือกคณะกรรมการชุดใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งนะครับ จากรุ่นผู้ใหญ่มาสู่รุ่นเล็ก อ่า พ่อบูก็จะวาดหน้าด้วยนะครับ อ่า
สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับตอนเช้า เวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับ เราจะมีการ ทำบุญตักบาตร ให้แก่องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับเวลาเจ็ดโมงครึ่ง เราได้ไปนิมนต์ ท่าน หลวงพ่อบุญส่งวัดโพนยาว มาร่วม ทำบุญเช้าในการ ทำบุญเช้าเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับเพื่อ เป็นสิริมงคลของพวกเราชาวชุมแสง เพราะวันพรุ่งนี้ ถือว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดขององค์เจ้าพ่อชุมแสง เราจึงจัดมีการทำบุญตักบาตรที่หน้าศาล เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับ พระคุณเจ้าจะมาทำบุญตอนเจ็ดโมงครึ่งนะครับ จากวัดโพน้องยาวนะครับ